สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ 3 มิถุนายน 2568 นะคะ FC ค่ะวันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 2 ก่อนวันลึกว่าเข้าหรือหลุดทุกคน นิเคอิวันที่ 2 ตุยหมดนะคะ ทุกคนคะตุยหมดเอแลดเนี่ยพี่น้องว่าเขาจักตูนะคะทุกคน เด่นรอบเช้าใจให้ 6 และ 5 มา 402 08 เลขเด่นประจำวันมา 2 นะคะ ทุกคนเบิง0220 กับ 0880 อยู่รอบบ่ายพี่น้อง รอบบ่ายจะให้ 1 และ 0 มา 60 มา 0 6 7 4 3 มาเข้า 6 7 รอบเช้าเอา คือปิดจักสั้นพี่น้องค่ะบัดมือเพิ่นสิหลุดเพิ่นคือหลุดมีจัดจังสั้นพี่น้อง เอาวันที่ 3 อยากตามต่อตามนะคะ อยากพักผ่อนพักนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับวันที่ 3 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้เด่นรอบเช้าจะได้มาที่ 3 และ 2 มาดูความน่าจะเป็นค่ะ 3993 3883 33 3443 3003 3773 2332 2992 2882 2442 2002 2112 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 9 และ 8 นะคะ FC ขา 9 ค่ะ 9339 9229 9009 9669 9449 9559 ค่ะ 8998 8338 8228 88 8008 8 จะคู่ทุกคน 8778 ทุกคนค่ะตัวเลข หลายตัวนะคะทุกคน 8 จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 3298 นะคะทุกคนค่ะ 3993 3883 2332 2992 2882 9 กับ 8 รอบบ่าย 9339 9229 8998 8338 8228 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกคนวันอังคารให้ทุกคนสังเกตดูหุ้นนะคะถ้านิเคอิเริ่มเข้าตามต่อได้ถ้าสมมุติว่านิเคอิเริ่มหลุดให้ทุกคนหยุดนะคะวันหลังค่อยมาตามใหม่ทุกคน ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีค่ะทีนี้เรามาดูเด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นรอบเช้าอยู่ที่3และ2เด่นประจำวัน3และ8เป็น3338ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่นติดเลขเบิ้ลประจำวัน2ค่ะ2332 2882ติดคู่ตัวเด่นทั้ง2คู่9กับ8และ3กับ8เป็น9339 9889ติดคู่ตัวเด่นทั้ง93ทั้ง98 8ค่ะ8338 88ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่น8338นะคะทุกคนค่ะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มักบ่เนาะค่ะเนาะชอบตามต่อนะคะทุกคน ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่3มิถุนายน2568ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ เจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ